สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยพี่น้อง
ผมไปเขาไปหาเพิ่นแล้ว
แอดพาท่านผู้ชมนะคะมาติดตามโค้งสุดท้ายของเจ๊ละมุดนะคะท่านผู้ชม อ่ะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันเกี่ยวกับปูขอปู่ศิลาได้พี่น้องงวดนี้ไปตามเบิ่งกระดูกโค้งสุดท้ายเจ๊สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะได้ฟันดีบ่
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
พี่น้องนะคะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
บุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้มาตามต่อ
อัน
สำหรับตัวเลขแนวทาง
ตอนที่เข้ามาสัมผัสตอนนั้นเจบอกว่าเจฝันเนาะ
ท้าย
จ้า
เจละมุดนะครับ
ฝัน
คนฝันแม่นนะครับ
เป็นยังไงฝันอีกไป
ไปติดตามกันนะครับ
ก็ฝันก็ก็ฝันคือเก่านั่นล่ะ
บ่
ก็ฝัน แต่ว่าฝันเที่ยวนี้
ค่ะ
ฝันเห็นอั่นพระกับแคร่ หั้นแต่ว่า ก็บ่รู้สิตีหยังดอกหวา
อืม ฝันไม่แล้ว
เจสวัสดีครับ
จ้า
มาตามต่อสำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับ เพราะว่ามาตามของเจละมุดไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะครับสำหรับความฝันว่าปู่ศิลามาบอกเนาะ
จ้า
ค่ะ
เจเนาะ เพิ่นบอกว่าตัวใดก่อนครับ
อั่น ตอนเพิ่นมาบอกนั่นเพิ่นก็บอกในความฝันนั่นล่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็บอกให้เบิ่งเลขทะเบียนรถ
ครับ
ตอนเพิ่นมาบอกตอนนั้นล่ะ
เลขทะเบียนตัวใดก่อนเจ
เลขทะเบียน อั่น งวดที่แล้วก็สามเจ็ดนั่นล่ะ
ครับ
ที่เฮาอันนั่นคลิปไปแล้วครั้งแรกนะคะเนาะ
ที่มาตามครั้งแรก ครับ
จ้า
ที่ลงคลิปเอ่อไปหากรมันจะเป็นฝันต่องวด เพราะว่าเจเพิ่นขอกับปู่ศิลาเนาะค่ะเนาะ
จ้า
นะคะ สำหรับตัวเลขงวดนั้นฝันเห็นงูเด้เนาะ
งวด อั่น ก็วันที่สิบเจ็ดพู้นล่ะ ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดล่ะที่ฝันเห็นงู
ค่ะ ค่ะวันที่สิบเจ็ดเมื่อนั้นให้เลขไปคือสามเจ็ดแม่นบ่ค่ะ
จ้า ก็ให้อิหยังก็เจ็ดหนึ่งกับสามเจ็ดติ
โอ้บ่แม่น
อิหยัง
เจ็ดหนึ่งเนาะ
ครับ
ฝันเห็นงูเนาะ
ให้ไปเจ็ดหนึ่ง
สามเจ็ดก็งวดที่ผ่านมาพู้นล่ะ
แม่นแม่นงวดก่อนแต่ว่างวดล่าสุดนี่ให้เจ็ดหนึ่ง
<chuckles>
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเม็ด
แม่นบ่เจ็ด
ให้ไปตี
เดียวนะครับ
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
เอา
ครับ
เนาะ
<chuckles> ว่าฝันเห็นงูก็ให้ไปตีเอา
ค่ะ
ครับ
<chuckles>
เอางวดนี้
อ่ะ เอางวดนี้ซะบัดนี้พี่น้องนะคะ
ถือว่ามาตามโค้งสุดท้ายนะครับเอามือนี้นะครับ
อืม
มาตามโค้งสุดท้ายกับเจละมุดนะครับ ฝันใหม่บ่เจ
ก็ฝันอยู่นั่นล่ะ มันก็ฝันเว้าเรื่องฝันก็ฝันซุมื้อนั่นล่ะ
ครับ
แต่อันที่จำได้ก็จั่งจำได้จั่งซี้นะ
อ่ะเอาโค้งสุดท้ายให้
อั่น
เอฟ ซี แน่เพิ่นว่าให้ตามโค้งสุดท้ายมื้อนี้วันที่
เออ อ๋อ
ยี่สิบห้า
มื้อนี้วันที่เท่าใด
ยี่สิบห้า
ครับ
ยี่สิบห้าติ
ค่ะ
ฝันก็ฝันเห็น อั่น ฝันเห็นผู้ชายมาวาดรูปแคร่
อืม
แต่ว่า อั่น
ไม่ใช่
บ่แม่นตัวแคร่ดอก แต่เพิ่นวาดให้
อืม
วาดรูปแคร่ให้นะ วาดรูปแคร่แล้วก็วาดรูปพระ ในความฝันเดะ
วาดรูปแขผู้ชาย มาวาดรูปแขแล้วก็วาดรูปพระ แม่นบ่ค่ะ
ก็มาฝันแปลกแต่เจ
ก็ว่าฝันแปลกแต่ว่าแต่ว่าธรรมดาสิจำความฝันบ่ค่อยได้
เออ
แต่อันใดจำได้นี่ก็ถือว่ามัน มันคิดว่ามัน มันสิแม่น
อื
แต่ส่วนมากฝันจะจำบ่ได้
ม
ถ้าอันใดจำได้นี่มัน
ครับ
มันจั่งสิ
อันที่ฝันจำบ่ได้จะบ่นับ
จะบ่นับ
แต่อันที่ฝันจำได้จั่งสิเอามาคิดเนาะ
จั่งคิดว่า เออ นี่ล่ะก็ฝันจั่งซี้ล่ะ
อืม ค่ะ
ฝันแต่ว่า อั่น เขามาวาดรูปให้เบิ่งว่ามาเบิ่งเด้อข้อยจะวาดรูปแขให้เจ้าเบิ่งว่าซั้น
ค่ะ อืม
แล้วก็มีพระพร้อม ในความฝันนี่ถ้าฝันเห็นพระ เที่ยวก่อนก็ฝันเนาะ
ฝันแปลกอยู่เดะเนาะ
แต่เที่ยวนี้ก็ฝันเห็น จั่งว่าก็เลย ก็เลยบ่รู้ว่าสิตีหยังเนาะ
แหน่พี่น้อง ให้พี่น้องตีซอยพร้อมเด้อค่ะ
<chuckles> แขกับพระนี่
แต่ว่าเจ้เพิ่นก็คงสิตีในใจแล้วล่ะ เอาพี่น้องลองคิด เอ่อ ฟังแล้วก็คิดแล้วก็ตีไปนำเนาะ ลองคอมเมนต์มาเบิ่งเนาะว่ามันสิตรงกันบ่
นั่นล่ะ นั่นล่ะว่ามันสิตรงตัวใดนั่นนะ
ค่ะ แต่ว่าตัวเลขก่อนหน้านี้นะฝันเห็นงูเพิ่นสิตีเป็นเจ็ดหนึ่งเนาะ
แม่น
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะแค่มันแปลว่าจั่งใดแล้วก็ฝันแล้วก็ผู้ชายแม่นบ่
อั่น เป็นผู้ชายนั่นล่ะ ในความฝันที่แรกก็ว่าแม่น อั่น พ่อบ้านนี่ล่ะ
ค่ะ
ในความฝัน แต่ถ้าฝันเห็นเลานี่มันมักจะมีเลขโลด
ค่ะ
ฝันเห็นพ่อบ้านนี่นะ
อืม อืม
ปกติเคยตีแบบใดเจ
อั่น ตี อั่น เลขแค่นี่บ่
ครับ
หรือเลขหยัง เลขพระ พระแต่เก่าก็ตีเอาแต่แปดนั่นแหล้ว
อืม
ครับ
แปดกับเก้า แล้วก็อั่น
ค่ะ
พระเดะจะตีเอาแต่แปดกับเลขแปดกับเลขเก้า
ก็ตีคือกันอยู่เนาะ ส่วนมากสิตีเป็นเลขนี้เนาะค่ะ
อือ
ไม่แปดก็เก้าเนาะ
แต่ว่าแข้นี่ แข้มันบ่ได้เป็นตัวแข้เนาะ มันเป็นรูปภาพแหม
ครับ
เป็นรูปซื่อๆวาด
ย้านมัน แม่นเขามาวาดแต่ว่าบ่เคย
เพิ่นวาด
บ่เคยฝันว่ามีคนมาวาดให้เบิ่งดอกแต่เขามาวาดให้เบิ่ง
แปลว่าจะไดน้
ครับแต่ว่า
อพี่น้อง
ในความฝัน
เจละมุด ตีเป็นจั่งใดครับ
ถ้าตีในใจผู้ชายก็สิว่าหก เอาไปตรงตรงไปจั่งซี้ล่ะเพราะว่าบ่
ครับอืม
บ่ค่อยตีเลขลึกลับ
หก
แข้ก็มีสี่ขาก็สิบ่หกสี่พู้นบ่
หกแม่นอยู่ แหน่เจ้า
รึจั่งใดแหล้ว
อืมครับ
คือติ
ก็บ่แน่ใจเนาะ
ค่ะเจ๊ตังก็คิดอยู่ในใจอยู่เด้ว่าสิมีสีอยู่บ่น้อ
ตีไป เออ แต่ว่าหั้นถ้ามีพระนำก็จักหยังล่ะบาด
เก้าหรือแปดจั่งซี้บ่
นั่นล่ะมี มีแปดมีเก้าอิหยังจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
ครับ
ในความฝัน แต่ว่าในใจหั้นมักเลข
ก็จะ
แต่ว่าบ่แม่นเลขฝันดอกอันนี้ เป็นเลขที่เจ้าของมักหั้นนะ
ค่ะ
ครับ มีเลขมักพร้อม
อืม
มัก
บัดนี้มักตัวใดคะ
มักนี่มันเป็นเลขแปดสอง
เลข
รู้สึกว่ามักแปดสอง
มักอยู่แล้ว
เพราะมันเป็นทะเบียนรถ อั่น พ่อบ้านตัวหน้าหั้นแหม
อืม
เพราะว่าถ้าฝันเห็นเลานี่มันมักจะไปเข้ากับทะเบียนรถเลาตัวนั้นตัวนี้แหม
ทะเบียนรถเลามีหยังแหน่ค่ะ
มันก็มี อั่น แปดสอง มีสี่หนึ่ง มีสามเจ็ด
แปดสองสี่หนึ่งสามเจ็ด อันนี้คือทะเบียนหน้าของเรา
ทะเบียนรถเลานั่นล่ะ
ทะเบียนรถเราเลยแม่นบ่
แม่น
มีจักโตนี่
มันมีหกตัวพู้นแหล้ว
หกโต อันนี้รถหยังค่ะ
รถมันเป็นรถที่เลาแล่น แล่นอันนี้
อ๋อ ที่เราแล่นเฮ็ดงานแม่นบ่
แม่น
อ๋อ เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ไส
เลาเฮ็ดงานซนคลังนะ
อยู่พุ่นบ่
แล่นคลัง
อ๋อทะเบียนรถมีหกตัวเด้อเพิ่นทำจดให้แน่
<chuckles> เออ
เพราะว่าเธอ เอฟซีเพิ่นตี
แต่ว่ามันออกมา ออกมาหมดซุตัวแล้วเดะของเลา
ครับ
เที่ยวนั้นก็ออกมาแล้ว
ครับ
อิหยังสองแปด
จดใส่กรอบไว้ก่อน
สี่หนึ่งก็ออกมาแล้ว
ว่าจะให้ เจละมดเนี่ยตีเอาเฉพาะความฝันเพราะว่าอันนั้นก็เว้าให้เพิ่นฟังซื่อๆ
เออ อันนั้นเว้าให้ฟังซื่อซื่อ
เนาะครับเนาะทะเบียนรถมันก็
อืม
แม่น
เคยออกมาแล้วออกเบิดทุกตัวมาแล้ว
อืมมันออกมาแล้วหั้นนะ
ครับ
อืม
เอาสำหรับฝันเก่าก็คือเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
แม่น
เอาฝันใหม่นะครับอันนี้
อันฝันใหม่อันที่ว่าฝันนี่ล่ะ ฝันเห็นแข้นี่ล่ะ <chuckles> กับ
ครับมีแข
เอาเราก็
พระนะ
กับพระ
สิเอาเลขทะเบียนทั้งหน้าแฟนรถเล่าเด้
เออ ก็เลยมักอั่น
ครับ
ถ้าว่าแข้เนาะ แต่ในใจแข้นี่จะตีเป็นสี่
ครับ
ค่ะสี่หยังบัดนี้เจ๊
นั่นล่ะ อันนี้พระก็เลยตีเป็นแปด
ครับ
สี่แปด
บัด บัดผู้ชายบัดตีเป็นหก
ครับ
สี่แปดหก
บัดนี้ตีเอาเองจั่งซี้นะ
เอา
อืมครับ
สามตัวซะก่อนสี่แปดหกจดซะก่อนค่ะ
เออเอาสามตัว กับสี่หกแปด
เนี่ยสี่
นั่นล่ะแล้ว
สี่
แปดหก
แต่เจ้าสิตี
ครับ
สี่แปดหกเพิ่นบอกนั่น
อ่ะสี่แปดหก
อ่าผู้ชายที่หลังหกนั่นสี่แปดหกหรือว่าสี่แปดเก้าบ่
ประมาณนี้ล่ะ
เพราะว่าอันพระนี่เป็นเก้า
พระ พระนี่ตีแต่ว่าแปดกับเก้า
อ่าเอาสี่
หรือมันสิเป็นแปดเก้าก็บ่รู้เนาะ
เอาเป็นสี่แปดหกกับสี่แปดเก้าซะเนาะ
แต่เที่ยวก่อนก็ว่าแปดเก้าเนาะ
เพราะว่ามันอาจจะมีเก้าก็ได้แม่นบ่
จั่งว่านี่ล่ะ
เอาสี่แปดหกกับสี่แปดเก้าค่ะเจ๊ตังตีซอยแล้ววะ
ตีช่วยโลดเพราะว่า
<laughs> เนาะ
<chuckles>
<laughs> เราบอกว่าพระก็คือเป็นแปดเป็นเก้าเฮาก็ย่านพี่น้องพลาดนะคะ
ฝันหลายมือว่าเจฝันใหม่
ฝันก็เพิ่งจะฝันหว่างสองสามมื้อนั่นล่ะ
ครับบางสองสามมือผ่าน
อืม
หว่างสองสามมื้อผ่านมา
มาเนาะครับเนาะ
วันนี้ก็จะมีเลขชอบด้วยเพิ่นว่า
เออเลขชอบมีตัวใดก่อนครับ
เลขชอบก็ชอบแปดหนึ่งแปดสองนี่ล่ะ
อืมแปดหนึ่งแปดสองเราเลขฟันตองวดกับเจ็ดหนึ่งเนาะครับเนาะ
อ๋อ จะเกี่ยวกับ อ่าแปดหนึ่งแปดสองแล้วก็อย่าลืมเจ็ดหนึ่งตัวเดิมแม่นบ่ค่ะ
อ่ะ
ก็สิแม่นอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าอัน
อืม
ครับ
นั้นมันฝัน ฝันโดนแล้ว ฝัน
ฟัน
ครับ
ช่วง
ฟันโดนแล้ว
ฝันตองวดนะครับ
ฝันวันที่สิบเจ็ดนั่นล่ะ
ครับ
เอาเอาลงไว้ให้ เอฟ ซี กันไว้ซะก่อนมันบ่
ฝัน
ถ้าผู้
แน่
ตองวดก็มักจะแม่นเนี่ย
ผู้มักก็เอาโลด ห่าเที่ยมันอันนี้
บ่อัน คล้ายๆกับว่าเราเขียนให้เบิ่งก่อนบ่แน่แต่ว่าเลขมันอาจจะออกชุดแรกหรือว่าชุดสองจั่งซี้นะ
อืม นั่นล่ะ ก็นั่นล่ะ
ถ้าถามว่าหลายโตมันก็หลายอยู่เนาะ
อืม <chuckles>
แต่ว่าบ่รู้ว่ามันจะออกหรือบ่ออกเด้
นั่นแหล้ว บ่รู้คือกันแหล้ว
เนาะ
ถ้ารู้ขายนามาซื้อแหล้ว
<laughs>
<chuckles>
ถ้ารู้ก็ขายหน้ามาซื้อพี่น้อง
ปกติกับฝันแม่นมาหลายงวดติดอยู่นะ
จักงวดติดก่อคะเจ๊
เจละมุด
ก็ฝันมา ถ้าว่าดวงเจ้าของเข้าก็สี่งวดพู้นแหล้ว
อื
ครับ
ถ้าว่า
ม
อันนี้นะ ฝันเอาเองก็ซื้อเอาเองจั่งซี้นะ
บ่ได้บอกผู้ใด
บอกคนคือกัน แต่เขาส่วนมากเพิ่นก็
บ่ได้ซื้อบ่
ลืมซื้อนำ ผู้ซื้อนำก็ถูกอยู่
อืม เขาเจ้าก็บ่ได้ใส่ใจเนาะ
แม่น เพราะว่ามันช่วง
เพราะว่าคัน
ช่วงมันอันนี้เลขมันหลายเนาะ
อืมค่ะ
ผู้นั้นก็ว่าเจ้าของแม่น ผู้นี้ก็ว่าเจ้าของแม่น ก็ต่างคนต่างเอา
บอกให้ฟังอยู่
ดวงไผดวงมันคือว่านั่นล่ะ
แม่น
<chuckles>
แต่เจละมุดเดี๋ยวเอาแต่ความฝันจากของบอกครับ
แม่น ส่วนมากอั่น
อืม
ไปเอานำผู้อื่นสิบ่ค่อยถูก
ครับ
ค่ะ
อือ
เอาซื้อก็ซื้อเอาของเจ้าของผู้เดียวนี่ล่ะ
ก็เลย ก็ซื้อเอาของเจ้าของ เจ้าของมัก
ของผู้อื่นหาฟังซื่อๆ
ฟังซื่อซื่อ <chuckles>
<laughs> ถ้าแม่นว่าเน้นหนักหนักตัวใดจ้ะ ถ้าแม่นหลายๆตัวที่เว้ามานี่ไหม ให้วงตัวใดคะ
อืม อันหนักหนักติ
สี่แปดหกสี่แปดเก้าแปดสองแปดหนึ่งและเจ็ดหนึ่งถ้าแม่นว่าให้คัดแขนแขนผู้ใดทุนหน่อยสิไหม
คาดแคนแคนก็
ค่ะสามตัวตัวใดสองตัวเอาตัวใด
เจ็ดหนึ่งกับแปดสองนั่นแหล้ว
เจ็ดหนึ่งกับแปดสองนะครับเนาะ
เจ็ดหนึ่งกับแปดสองค่ะ
ถ้าว่า ถ้าว่ามักในใจนะถ้าคิดว่าเจ้าของสิซื้อก็สิซื้อตัวนั้นล่ะมั้ง
ครับ
ค่ะศูนย์หกสี่
คุยกับเพิ่นเพิ่นว่าสิเขียนให้ดอก
ค่ะ อ่ะก็จะตามนี้เนาะค่ะเจเนาะก็สรุปตัวเลขนะคะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวให้แอดมินเขียนตัวเลขก่อนนะคะ เป็นความฝันของเจเพิ่นนะคะ ถามว่าความฝันนี่เอ้าแล้วปูเด้ฮะนี่ปูศิลามาบ่งวดนี่
อั่น ถ้าเห็นเพิ่นนี่สิบ่ได้เห็นเป็นโตเดะ ปู่ศิลาเพิ่นบ่ค่อยให้คนเห็นเพิ่นเป็นโต
ได้ยินแต่เสียงบ่ครับ
บ่
สิเป็นแค่เสียงเป็นแค่เงาเงาพรากๆ
เอาที่ฝันนี่ก็ได้
เห็น เห็นพระแต่ว่าบ่แน่ใจดอกว่าแม่นเพิ่นบ่
ล่างๆ
เพราะว่าเป็นพระ
อ๋อแต่ว่างวดแรกนั่นได้เว้าไว้ว่าขอเพิ่น
งวดแรกได้เว้าไว้ขอเพิ่นให้เพิ่นมาเข้าฝันแหน่ปู่อิหยังเว้าไปจั่งซี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นคนเลื่อมใสเพิ่นหลายเนาะ เจ้าของก็เลยลองเบิ่งจั่งซี้นะ
ค่ะ
ก็เลยได้ยินเสียงแบบแว่วแว่วเป็นเสียงจั่งซี้แหม
เฮานี่คิดบ่ว่างวดแรกอะที่เว้าให้ฟังนี่คือเฮาขอปู่ศิลาเนาะ
แม่น
บัดมาสองผัดมาฝันเห็นพระแต่ว่าหากบ่ได้เห็นเป็นรูป ชัดเจนว่าเป็นเพิ่น
บ่ได้ชัดเจน
แต่ในใจคิดบ่ว่าอาจจะเป็นเพิ่น
ในใจก็นับถือเพิ่นก็คงสิเป็นเพิ่นนั่นล่ะเพราะว่าอยู่ในใจนี่มีความนับถือเลื่อมใสเพิ่น
อ๋อ
ครับ
แหม
เอาพี่น้องเอาตัวเลขให้เอฟ
อ่ะสรุปตัวเลขนะครับที่
ซีเบิ่งนะคะ
จ้ะ
เจละมุดเพิ่นกตีให้นะครับ ผู้ใดโชคดีมีโชคลาภนะครับ เจละมุดว่าช่วงนี้ยังบ่สะดวกให้เบอร์โทรนะครับ ถ้าโชคดีก่อนเพิ่นจะให้เบอร์โทรในงวดหลังเนาะครับเนาะเพื่อใดมาทำบุญกับเจนะครับอ่ะอ่ะเจถือให้
จ้า จ้า
เอฟ ซี นะครับความฝันนะครับกับเป็นคนฝันแม่นอีกคนหนึ่งนะครับท่านหนึ่งนะครับ
อ่า
เจละมุดนะครับ
สี่งวดติดนะเจนะคะ
จ้ะ ก็อยากให้โชคดี
อ่ะผู้ใด ครับก็ยังให้โชคดีเนาะครับเนาะ
จ้า
อันนี้จะเป็นตัวเลขของเจ๊ละมุดนะคะ ก็เข้ามาแล้วสี่งวดติดนะคะ เป็นความฝันล้วนๆไม่เอาของใครเอาแต่ของตัวเอง แม่นบ่เจ๊
จ้า
ค่ะอายามความฝันให้เจ๊
อั่น ฝันมื้อหั้นหั้นบ่
สุดท้ายแมน
อ๋อ ก็ฝันเห็นแข้นั่นล่ะจ้ะ ฝันว่าได้วาด มีผู้ชายมาวาดรูปแข้
ค่ะ
ให้เบิ่ง แล้วก็มีพระพร้อม
ค่ะ ก็เลยตีเป็นเลข
ก็เลยตีไปตามตัวเลขว่าพระ
ตีเป็นตัวใดค่ะ
ก็ว่า อั่น แปด แปดเก้าเนาะก็พระเนาะ
ค่ะ
มันถึงแต่ว่าผู้ชายก็ตีเป็นหก
ค่ะ
จระเข้ตีเป็น
เข้ก็เลยตีเป็นสี่ตาม
ครับ
ค่ะ
ขาเพิ่นนั่นล่ะ
ครับก็เลยเป็น สี่แปดหก
จ้า ส่วนมากตีเลขง่ายง่ายมันมักจะถูกแหม
ครับ
ค่ะ
เลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกัน เจเลยบอกว่าให้กันไว้อาจจะเป็น สี่แปดเก้า ก็ได้นะครับ
จ้า
กับพิจารณาเอาเนาะครับเนาะ
สี่แปดหก
พิจารณาเอา
ก็เป็นความฝันเราสู่กัน
สี่แปดเก้า
จ้า
ฟังเนาะครับเนาะ
เว้าสู่กันฟัง
เพื่อดวงมันสมพงษ์กันอาจจะมีโชค
เผื่อดวง จ้า
ครับ
เลขชอบแปดสองแปดหนึ่งนะคะ แล้วก็เลขเดิมเจ็ดหนึ่งอ่ะเฮงๆรวยๆ ขอบคุณเจหลายๆค
ขอบคุณครับเจ
จ้า ข่อให้
ะสวัสดี
ครับ
โชคดีทุกคนจ้า
ครับ
เฮงๆรวยๆนะคะเนาะ
จ้า
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจากที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ